เขาต้องมีที่ยืนในครอบครัวเขาต้องมีที่ยืนในสังคมเขาต้องมีที่ยืนในที่ทำงานที่ยืนในโรงเรียนทุกคนต้องเข้าใจ ทุกคนต้องให้โอกาสทุกคนต้องให้ศักดิ์ศรีเขาคืนมา
ทุกปีเราจะทำเหมือน charity ทำเหมือนการตอบแทนคืนสู่สังคมหรือเป็นกระบอกเสียง ซึ่งในปีนี้เราเลือกวัดถ้ำกระบอกเพราะเราทราบมาว่าทางวัด ต้องการมากๆในเรื่องของการสนับสนุนนะคะเนื่องจากว่ามีผู้เข้ามาบำบัดจำนวนมากและต่อเนื่อง แต่ด้วยเวลาที่ผ่านมายาวนานระหว่างทางเนี่ยบางคนก็ลืมไปว่ามีวัดนี้ที่คอยดูแลและบำบัดผู้ติดยาเสพติดอย่างต่อเนื่องอย่างไม่เคยหยุดพักเลย
วัดถ้ำกระบอกเราเปิดรักษาทุกวันไม่มีวันหยุดรักษาให้ฟรีขอให้มาก่อน4 โมงเย็นเท่านั้นเองนะ
วัยรุ่นประมาณอายุ 14 15 ตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็ จากกัญชายาบ้าขยับมาเป็นไอซ์ อีเคเฮโรอีนติดจากเดือนละครั้ง กลายเป็นอาทิตย์ละครั้ง ไปไปมากลายเป็นก่อนข้าว นิดนึงหลังข้าวนิดนึง
มันสูญเสียทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งประสาททั้งจิตใจทั้ง ทุกอย่างเลยค่ะ ในร่างกายค่ะ
ต้องพูดกับตัวเองตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาแล้วครับต้องเปลี่ยนตัวเองหน่อยอะไรหน่อย ก็เลยตัดสินใจมาครับ
เขาควรจะได้รับโอกาส คือมันมีค่ามากเลยนะกับการเปลี่ยนชีวิตอะ
ของเราเนี่ยรักษาเขาเรียกว่าแพทย์ทางเลือกสมุนไพรกับศาสนา หลักธรรมรักษาเรื่องของธรรมะเนี่ยคุณต้องรับสัจจะคุณต้องนั่งสมาธิต้องฟื้นฟูจิตใจต้องฟื้นฟูสติปัญญาต้องเตรียมพร้อมความพร้อมที่จะออกไปต่อสู้กับ วันข้างหน้า
แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกระบอกเสียงอะค่ะในฐานะที่เราเป็นมิสแกรนด์สระบุรีจะคืนสังคมได้อย่างไรเราเลยมองว่าตรงนี้เป็นจุดที่ควรสนับสนุนกราบเรียนท่านพระอาจารย์นะคะแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ ฟินในนามของผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์สระบุรีนะคะ วันนี้เราพาทีมมิสแกรนด์สระบุรีที่เป็นผู้เข้าประกวดในปีนี้นะคะ มาร่วมทำกิจกรรมแล้วก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะของผู้บำบัด แล้วก็ที่สำคัญก็คือ วันนี้เราเตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะ มาร่วมบริจาคด้วย นอกเหนือจากนั้นก็คือพวกเรานะคะจะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงนะคะ ที่จะช่วย support ทางวัดเพื่อให้มีผู้มาสนับสนุน ก็วันนี้นะคะเราก็คิดว่าพวกเราในส่วนหนึ่งของการที่มาทำเพื่อจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ในมุมของการช่วยเหลือสังคม ซึ่งเราทำทุกๆปี ซึ่งปีนี้เราเลือกวัดถ้ำกระบอกนะคะ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนี้ค่ะ เราก็หวังว่าวันนี้การที่มิสแกรนด์สระบุรีมาเยือนในส่วนของเราจะมอบค่าเข้าชมการแสดงของเราส่วนหนึ่งให้กับทางวัดนะคะ แต่ว่าเราก็อยากเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนน่ะ ร่วมกันหันมามองเห็นถึง ความสำคัญของวัดนี้ แล้วก็กลับมาช่วยกัน support อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ หนูเป็นตัวแทนจากเพื่อนๆผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สระบุรีค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนะคะ แล้วก็อยากจะให้พี่ๆรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะว่าพี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในตัวต้นแบบที่เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองน้ำฝนก็ขอให้ในอนาคตพี่ๆทุกคนมีวันที่สดใส แล้วก็เป็นวันที่ดีของพี่ๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่ก็คือส่งมาหรือว่าพี่คิดจะมาเอง
คิดจะมาเองค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำเพื่อแม่ด้วย
ตอนนี้มาอยู่ที่นี่ได้ระยะเวลาเท่าไหร่
วันนี้มาวันที่ 15 แล้วค่ะพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว
พรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะใน ตัวเองตอนนี้
หมายถึงตัวเองหนูว่าหนูเลิกได้แน่นอน เพราะว่าหนูตั้งใจมาก
หลังจากเลิกยาไปได้แล้วเนี่ย อยากไปทำอะไรเป็นอย่างแรกเลยคะ
ไปอยู่ข้างๆแม่
อยากบอกอะไรกับแม่ไหม
โอ้คิดถึง
ก็สู้ๆ มันอาจจะยากหน่อยแต่หนูเชื่อว่าพี่ทำได้นะคะ
ครับ
วันนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเหมือนถ้าพูดตรงเหมือนเกิดใหม่
ใช่
จะเกิดใหม่แล้วเดินออกไปจากตรงนี้เราจะวางแผนอะไรไว้ไหมคะ
เดินออกไปจากเส้นทางนี้แน่นอนค่ะพี่
ในวันนี้พี่กล้าหาญมากพี่คือคนคนหนึ่งที่กล้าหาญมาก แล้วก็ขอให้พรุ่งนี้ไปเจอโลกใหม่ที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตเลย เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ
ถ้าสมมติว่าพี่รักษาตัวเองหายแล้ว ถ้าได้ออกไปค่ะ สิ่งแรกที่อยากทำเลย คือความฝันของพี่คืออะไรคะ
ก็อยาก บวชให้พ่อให้แม่อย่างเงี้ยใช่เพราะผมไม่ได้บวชให้พ่อให้แม่นาน ก็อยากครับ
ขอโทษที่ว่า อันนี้ไม่ลงได้ไหมคะเพราะว่าจะร้องไห้เพราะว่าหนูก็เคย มีคนใกล้ตัวที่แบบ โอเคก็ <chuckles> พอดีหนูว่าเคยมีคน
ครับ
คนสนิทเลยค่ะที่ก็เคยมีคดีสารเสพติดเหมือนกันอะไรเงี้ยคือเข้าใจเลย
ครับ
ค่ะก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็
ครับ
สู้ๆนะคะคือ หนูเชื่อว่าทุกคนน่ะค่ะเคยมีข้อผิดพลาดแล้วก็เคยหลงผิดแต่ว่ามันไม่ใช่ว่า ตลอดทั้งชีวิตอะค่ะเราจะกลับมาเป็นคนที่ดีไม่ได้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
แค่ใจบอกว่าต้องมา มันก็ยิ่งใหญ่มากแล้วนะ เพราะถ้าเรารู้อ่ะ คนติดยาเสพติดอ่ะเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ ที่จะตัดสินใจที่จะหยุดหรือจะเลิก อันนี้คือใจนำทุกอย่างละ ถ้าใจตัดสินใจว่ามาได้คุณก็คือคนที่พร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตแล้วอ่ะ ขอเป็นกำลังใจว่าวันนี้มันอาจจะยากลำบากนะคะ แต่เมื่อคุณผ่านไปได้แล้วอ่ะ วันหนึ่งคุณจะหันมามองมันอ่ะ แล้วคุณจะภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วคนรอบตัวคุณจะมีความสุข พวกเรารออยู่นะ รอยืนตบมือให้นะคะ กับคนที่สำเร็จตรงนี้
เรารักษาให้เลิกให้ได้แต่ต้องเลิกให้ได้คือต้องขุดออกมาเลยขุดสันดานตัวเองออกมาขุดการไม่ไว้วางใจตัวเองออกมาแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะกลับไปต่อสู้กับมันนี่หมายความว่าเข้ามาถนนสายนี้ออกไปถนนสายใหม่ถนนที่ไม่มียาเสพติดอีกเลย